วันอาทิตย์ได้ไพ่ห้าเหรียญห้าเหรียญปกติถ้าอ่านตามความหมายโดยตรงเลยก็คือการติดลบหรือมีปัญหาทางการเงินซึ่งหมายถึงแย่ที่สุดถึงขั้นล้มละลายหรือเงินตึงมือหรือไม่มีทางออกและ รู้สึกแย่ที่สุดเหมือนเหมือนกับสภาวะในเศรษฐกิจตอนนี้เลยนะครับแต่ห้าเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสิ่งที่เป็นลบนะครับในทางด้านการเงินแต่วิธีคิด นะจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับคนวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนวันนี้กำลังมีทางออกทางด้านการงาน ที่ประสบความสำเร็จเขาบอกว่าจากเศรษฐีเป็นยาจกนะครับจากยาจกกำลังเป็นเศรษฐีมันพลิกสถานการณ์ในช่วงของทางการงานและการลงทุนโดยตรงครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของทางการเงิน อย่าถอดใจ อย่าถอดใจนะครับ อย่างบางคนถ้าเราไปดูสิ่งที่เขาล้มมาเขามีหนี้ห้าสิบล้าน แต่เรามีหนี้หนึ่งล้านแต่เขาสู้จนถึงที่สุดจนเคลียร์ปัญหาหนี้สินจนจบเพราะฉะนั้นคุณสามารถทำได้ในเรื่องการเงินนะครับในเรื่องของความรัก นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนมีความเป็น ศิลปินหรือมีความเป็นลักษณะของนิสัยที่ก้าวร้าวและเอาแต่ใจนะครับหรือเชื่อมั่นในตัวเองสูงและไม่ลดทิฐิคุณอย่าเลือกที่จะมีคู่ครองเลยคุณอยู่คนเดียวดีกว่าคุณต้องลดทิฐินะครับลดความเป็นศิลปินลดในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองสูงและก็มาส่งเสริมกันรู้จักเป็นผู้ฟังมากกว่าการเป็นผู้ที่ เขาเรียกเป็นผู้นำนะครับนี่คือสิ่งออกมาส่วนในเรื่องของโชคลาภ เขาบอกว่าในวิกฤตของอุปสรรคที่คุณไม่มีเงินสักบาทจะเป็นเงินเทวดาที่มาสู่สวรรค์ก็คือให้คุณถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับรางวัลใหญ่ๆส่วนใหญ่เป็นเงินก้อนโตส่วนใหญ่จะเป็นหลักแสนขึ้นนะครับหลักแสนขึ้นนี่คือความโชคดีของคุณนะครับและขอให้คุณมีโชค นะครับจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับ